สวัสดีทุกคนนะครับ อยากจะมาอัปเดตจากคลิปที่แล้วนิดหน่อย ก็คือว่าผมตัดสินใจ last minute นะครับผมนาทีสุดท้ายเลยก็คือตัดสินใจ ดี เอ็น เอส นะครับผมสำหรับงาน Amino Vital สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็มีเหตุผลหลายๆอย่างที่อยากจะมาบอกก็คือว่าเทรนหนักแล้วมันดอมมากเออแล้วก็แบบว่าเอ่อถ่ายงานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยนอนไม่พอครับ ก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่ฝืนแล้วกันก็คือเทเลยเออก็เสียดายนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไว้งานหน้าค่อยไปวิ่งนะครับอืมก็เห็นเพื่อนๆเข้าเส้นชัยกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็แบบมีเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับผมที่เพื่อนใกล้ตัวนะครับก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จะเจอหลายๆอย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ยหลายๆเคสแล้วแล้วก็เจอส่วนตัวด้วยแล้วก็เห็นแบบมีโอกาสเจอค่อนข้างเยอะละกันแล้วก็สังเกตได้จากแบบนักวิ่งหลายๆคนที่ออกมาวิ่งตามสวนออกมาวิ่งตามงานนะครับสำหรับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนั้นก็คือหูฟังตอนใส่ใส่หูฟังตอนวิ่งนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมโหฬารมากแต่ก็เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การพูดและกันในการที่จะ discuss กันในการที่จะแบบเออลองลองมาแชร์เรื่องนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมก็จะมีอ่ามุมมองของผมและกันสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยว่าเอ่อเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับก็คือว่าเกริ่นก่อนหลายๆครั้งที่ผมไปวิ่งตามสวนเนาะแล้วก็เออก็เจอเหตุการณ์มาแบบเออการวิ่งแล้วแบบเออก็เห็นคนใส่หูฟังเราด้วยเราเองก็ใส่หูฟังอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะแบบใส่หูฟังหลายๆแบบเวลาไปวิ่งอะไรเงี้ยซึ่งหลักๆมันจะมีสองแบบด้วยกันแหละซึ่งมันจะเป็นแบบ earbud ธรรมดาก็คือ in-ear ใส่ in-ear ปกติเลยนะครับผมซึ่งจะใช้ค่อนข้างน้อยคือเหมือนแบบถ้าลืมชาร์จหรือว่าไม่ขี้เกียจหาหรือลืมพกหรือลืมอะไรก็จะใช้อันนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะเอ่อสะดวกนะครับผมแต่ว่าที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือแบบนี้เออเพราะว่ามันมันก็สะดวกเหมือนกันแบตเตอรี่เยอะแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่าตอนวิ่งนะครับอืมซึ่งมันคือเรื่องของความปลอดภัยนี่แหละที่อยากจะมาพูดถึงในเอ่อใจความสำคัญของคลิปนี้นะครับอืมหลายๆครั้งที่เราวิ่งเนาะทั้งในสวนแล้วก็ในเรสเองอะไรเงี้ยก็จะมีคนต่างๆใส่หูฟังเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ เอ่อด้วยตัวสนามของประเทศไทยเรามันไม่ได้ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซะทุก race เออหลายๆครั้งมันก็จะเป็นแบบการปิดถนนครึ่งนึง แล้วก็การวิ่ง city run เอยอะไรเอยต่างๆนานาอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ใส่หูฟังวิ่งนะครับวิ่งในโซนก็ใส่หูฟังวิ่ง ซึ่งบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไม่รุนแรงก็อาจจะเล็กน้อยเช่นแบบวิ่งชนกันหรือว่าแบบเออบางทีอาจจะแรงจนแบบวิ่งชนมาเร็วๆแล้วชนแล้วก็ล้มไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าเรียกแล้วหลบไม่ทันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เออรู้สึกว่า เอ่ออุปกรณ์เนี้ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่า เอ่อด้วยตัวของคนเราเองมนุษย์เองอ่ะมันจะมีแบบประสาทสัมผัสทั้งห้าใช่ไหมตา เสียงจมูก รสสัมผัส การได้ยินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง เอ่อหลายๆครั้งเราจะถูกบล็อกการได้ยินออกไปโดยด้วยตัวของ อุปกรณ์นี้คือ device เนี้ยแหละเออมันปิดจนแบบเออเราแบบไม่ได้ยินอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบ เออ มาพูดกันดีกว่าเออนะครับอืมซึ่ง เอารูปแบบของหูฟังนะครับผมก็มันจะมีหูฟังแบบนี้นะครับผมหูฟังแบบนี้ earbud คือข้อดีของมัน มันมีหลายหลากหลายราคาหลากหลาย range มากๆตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายพันบางทีถึงหมื่นก็มี นะซึ่งแบบนี้เนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบก็คือแบบที่เป็นสปอร์ตเองอะไรเงี้ยมีฟังก์ชันต่างๆกับแบบที่เป็นปกติเลยก็คือใช้งานทั่วไปใช้งานได้หลากหลายใช้งานในออฟฟิศฟังเพลงปกติฟังพอดแคสต์หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม เออมันก็จะมีแบบ เอ่อฟังก์ชันต่างๆที่เข้ามาเป็นฟีเจอร์ ในตัวของ device นี้ในตัวของ product นี้ นะครับ ซึ่ง ฟังก์ชันหนึ่งที่ เป็น ปัจจัยที่ควรเอามาพูดถึงตอนวิ่งนะ คลิปนี้ context คือการวิ่งนะครับ context คือการวิ่งความปลอดภัยของการวิ่ง ฟังก์ชันหนึ่งที่ เอ่อเราควร mention ถึงก็คือ active noise cancelling สำหรับหูฟังแบบนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อเอ่อถ้าแบบเป็นรุ่นปกติทั่วไปอะไรเงี้ยมันจะ อาจจะไม่มีมันก็อาจจะได้ยินเสียงรอบข้างบ้างนะครับใช้คำว่าบ้างเออมันก็อาจจะแบบโอเคเอาพอรุ่มมารวยได้ แต่อย่างอันที่มันพรีเมียมหน่อยรุ่นโปรหรือว่ารุ่นอะไรอ่ะมันก็จะมีแบบฟังก์ชันนี้ที่มันจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างออก ซึ่งหลักๆอ่ะมันน่าจะใช้เกี่ยวกับตอนที่เราทำงานหรือว่าเราจะโฟกัสอะไรบางอย่างแล้วก็แบบว่าตัดเสียงรบกวนออกเพื่อให้เราโฟกัสกับ task นั้นๆได้ ตอนที่เรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ แต่ถ้าเป็นตอนวิ่งเอง บางคนก็อาจจะใช้ฟังก์ชันนี้โดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เออเราวิ่งเราอาจจะมีสมาธิมากขึ้นอ่าเพราะว่าแบบเราไม่ได้ยินเสียงรอบนอกเลยนะครับ เออ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะแต่ว่าตอนวิ่งอ่ะ เราควรจะปิดมันก็คือให้เปิดให้ได้รับเสียงรอบข้าง บ้างเพราะว่า เอ่อหลายๆครั้งหลายๆคราวมันก็จะแบบมันมีปัจจัยภายนอกแหละที่มันจะเกิดขึ้นสถานการณ์รอบนอก ไม่ว่าจะใน race หรือว่าไม่ว่าจะในสวนเช่นคน วิ่ง ที่เร็วกว่าเขามาทางด้านขวาแล้วเขาแบบเรียกขอทางแล้วเราอาจจะไม่ได้ยินก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุชนได้ รถจักรยาน ที่เขาปั่นในสวนด้วยกันอาจจะปั่นมาข้างๆเขาอาจจะไม่ได้ยินหรือกำลังจะแบบพ้นเลี้ยวมาอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเหนื่อยอยู่ก้มหน้าก้มตาเราก็อาจจะไม่ได้ยิน เออหรือว่าในเรส ก็แบบ มีรถสัญจรไปมาข้างๆก็อาจจะไม่ได้ยิน ในไป city run รถบนถนนมอเตอร์ไซค์ ทางเท้าคนเดินหมาเห่าอะไรเงี้ยคือแบบ เออเขา มันจะเป็นปัจจัยพวกนี้แหละที่ เราอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าเราปิดประสาทสัมผัสไปแล้วอะไรเงี้ยเออฟีเจอร์นี้มันทำให้บล็อกประสาทสัมผัสตรงนี้ออกไปมันก็เลยแบบ เออ มันเป็น device ที่ นี่แหละมันหลาย range มาก สำหรับตัวนี้นะเออก็เลือก ที่มันแบบ ได้ยินเสียงรอบข้างด้วยถ้าเป็นเลือกตัวพรีเมียมอะไรเงี้ย มันจะมีฟังก์ชันที่แบบสามารถเปิดปิด noise cancelling ได้เก็บทรงเก็บเสียงหรืออะไรก็คือแบบควรจะเปิดมันนิดนึงเออตอนที่เราออกไปวิ่งอะไรเงี้ยถ้าเราเราไม่ได้มีแบบสองชิ้นแยกแบบเนี้ยถ้าเราแบบใช้ตัวเดียวจบอยู่อะไรเงี้ยก็ ตอนทำงานก็ทำไปเปิด noise cancelling ก็เปิดไปแต่ถ้าออกไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ออกไปวิ่ง เปิด เอ้ยปิดตัว noise cancelling เพื่อให้ได้ยินเสียงรอบข้างบ้างมันก็จะดีกว่าสำหรับ สำหรับความปลอดภัยที่ที่ที่เราจะได้กลับมานะครับ ต่อมาประเภทที่สอง ก็คือที่เป็น over ear อย่างนี้เลยก็คือ headphone แบบใหญ่ ข้อดีของมันก็คือ มันเสียเสียงดีที่สุดในในกลุ่มย่านนี้เพราะว่า driver ของหัวมันใหญ่แล้วมันครอบมันจะเสียงดีมากเสียงดีมากบางคนชอบมากอะไรเงี้ย แต่ก็มันเทอะทะนะครับผมแล้วก็ มันจะยิ่งเก็บเสียงเข้าไปอีกก็คือมันจะครอบหูแล้วทีนี้เราจะไม่ได้ยินอะไรเลยแบบเก็บเสียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆแบรนด์ก็แบบเคลมแบบนั้นแต่ว่าที่เขาเคลมแบบนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหูฟังที่เอามาสำหรับวิ่งมันเอาไว้สำหรับแบบ travel มันเอาไว้สำหรับใส่ตอน เดินทางรถไฟหรือว่าเครื่องบินอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเราได้แบบความเงียบจะได้รีแลกซ์พักผ่อนนอนบนเครื่องหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เออมันก็จะ หนักด้วยเทอะทะแล้วก็ ระบายอากาศค่อนข้างยากระบายอากาศไม่ดีใส่แล้วร้อนหูแน่นอนเอออะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีฟองน้ำมันมีโฟมที่ มันจะครอบหูเรานะครับผมแล้วมันจะ harm device ด้วยเพราะว่า ความชื้นมันก็จะเข้าไปตัวของหูฟังอะไรพวกเนี้ยเข้าไปตัวฟองน้ำซึ่งมันก็ต้องมานั่งเช็ดทำความสะอาดอะไรอีก อืม แบบนี้ก็อันตรายนะครับ เออ เปิด noise cancelling ปิด noise cancelling ได้เหมือนกันแต่สุดท้ายมันจะมาด้วยกับความเทอะทะเนอะเออ มันก็เลยแบบใหญ่แล้วมันก็จะ เออ ไม่สบายตัว เก็บก็ยากอะไรก็ยากอะไรเงี้ย ก็มาใช้แบบนี้หรือว่าใช้แบบนี้ดีกว่านะ อืม แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออัน อัน อันนี้แหละที่เป็น เอ่อ มันไม่ได้ปิด ear canal ของเรา มันแบบยังรับ เอ่อ ปัจจัยภายนอกได้อยู่ มันยังรับเสียงภายนอกได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ bone conduction ซึ่งตอนเราใส่เข้าไปอ่ะ มันจะไม่ปิดหูตรงนี้ถูกป่ะ มันจะเปิดกว้าง ซึ่งมันจะแบบเออได้ยินเสียงรอบข้างง่ายกว่า มันจะได้ยินไปทั่วเลยอะไรเงี้ย แต่ก็สิ่งที่แลกมาคือ quality ของสิ่งที่เราฟัง quality ของเพลง quality ของ podcast อะไรเงี้ย มันก็จะ drop ลงมานิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้ direct มันไม่ได้เข้าหูเราโดยตรง แต่ว่าในการวิ่งมันทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้าง มันทำให้เราแบบปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็เออเป็นสิ่งที่ได้กลับมานะครับผม การควบคุมอะไรก็ง่ายอะไรต่างๆ อืม ก็เลยแบบใจความสำคัญของคลิปนี้ก็คือ ถ้าจะใส่หูฟังแบบอย่างเงี้ย ก็คือแบบ เออ ความปลอดภัยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะนึกถึงเป็นหลักนะครับผม แล้วก็ถ้ามีงบประมาณอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้แพงมากแบบ เออ มันก็มีแบบหลักพันหลักสองพัน อันดีๆหน่อยก็แบบห้าหกพัน เออ ซึ่งมันแบบเสียงก็ดี แล้วก็ เออ เราก็ได้ยินเสียงรอบข้างก็ปลอดภัยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็มีหลาย range ให้เลือกนะครับ มีหลายรูปแบบ ถ้าไม่ชอบแบบที่เกี่ยวหูข้างหลัง มันมีแบบที่แยกสองข้างก็มี ตอนนี้มีแบบ clip on ก็มี เออ เพราะฉะนั้นแบบ ถ้าจะวิ่งจริงจังแล้วแบบ concern เรื่องความปลอดภัยนะครับผมก็ลงทุนกับอะไรพวกนี้หน่อยนะ เออ บางคนแบบมีรองเท้าแบบสี่ห้าคู่ได้อะไรเงี้ย หูฟังแบบไม่มีสักทีอะไรเงี้ย ก็ผมรู้สึกว่า skip รองเท้ามาสักคู่สองคู่แล้วมาลงทุนกับตรงนี้ ก็ช่วยเรื่องของความปลอดภัยเราได้เหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ก็อยากมาทำคลิปเร็วๆแหละ ฝากไว้ จริงๆมาอัปเดตด้วยว่าทำไมถึงไม่มีคลิปอะมิโนตอน Race Day Follow Up ขึ้นมาอะไรเงี้ย เออ ก็อยากมาอธิบายว่าไม่ได้ไป ดี เอ็น เอส นะครับผม ซ้อม Hyrox ซ้อมแบบซ้อม Weight Training ซ้อมวิ่งเองช่วงนี้ เออ แล้วก็เนี่ยแหละใจความสำคัญนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน แล้วก็ เออ อยากมาเตือนความปลอดภัยกับหลายๆคนเหมือนกัน บางคนแบบชอบแบบเงียบมากๆ ชอบวิ่งเงียบๆ เปิดหูฟัง noise cancelling อะไรเงี้ย จนมันไม่ได้ยินอะไรเลย จนแบบบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็เป็นได้อะไรเงี้ย เออ มันก็ส่วนตัวเคยประสบอุบัติเหตุกับเรื่องนี้มาแล้วเหมือนกัน เออ แล้วก็มีคนรอบข้างเจออุบัติเหตุแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่า เออ มันก็ device นี้แหละ เอ่อ หูฟังไม่ผิด เออ เป็นอุปกรณ์ที่เราใส่วิ่งได้ เรามีได้ แต่ก็ควรจะใช้ให้ถูกสถานการณ์ ใช้ฟีเจอร์ให้ถูกจังหวะ ใช้ฟีเจอร์ให้ถูก เรูปแบบละกัน มันก็จะได้แบบวิ่งได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขในวันซ้อมและวันแข่งนะครับ อืม โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเริ่มเจาะโปรแกรมที่ซ้อมอยู่ให้ฟังละ เออ ช่วงนี้ก็ซ้อม Hyrox ใช่ปะก็มีการ weight training เยอะค่อนข้างเยอะเติมเยอะมากๆ แล้วก็ drop ตัว mileage วิ่งหน่อยหนึ่งเออ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันว่าทำอะไรไปบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย